การกำเนิดใหม่ของนักรบแสงเงา เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย เพิ่มพลังไครอสและชนะเพื่อรับรางวัลต่อไป เฮ้ย ตัวละครใหม่ฟรี โอ้โห และได้เอบอร์ดใหญ่ซะด้วย ไครอสนะฮะตัวละครใหม่ที่เข้ามาในไทยเรียบร้อยแล้วนะครับผม เหลือแค่ สี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับ เราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้แล้วนะครับตัวที่หลายๆคนบอกว่าไครอสกระสุนโค้งนะครับ <laughs> เรามาดูกันดีกว่าว่าเฮ้ยมันกระสุนโค้งจริงหรือเปล่านะครับสำหรับตัวนี้ไครอสตัวใหม่นั่นเองนะครับอือหือเอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสวัสดีวัยรุ่น เอฟ เอฟ ทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้โซไซเบอร์นะครับผมและเราก็อยู่กับการีน่า Free Fire นะครับผมมาซึ่งวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของอัปเดตใหม่นะครับตัวละครใหม่ไครอสที่หลายคนบอกว่าความสามารถคือกระสุนโค้งเนี่ยครับโอ้โหมีเต็มไปหมดนะครับผม <laughs> หลายคลิปที่หลายคนทำออกมานะครับอ่าตัวไครอสตัวนี้เนี่ยครับผมตอนนี้ยังไม่เปิดให้ซื้อเห็นปะซื้อตัวละครไม่ได้นะครับผมมานะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีตัวละครไรเดนมีอะไรอีกนิกอะไรมาใหม่นะครับผมแต่จริงๆคือแบบว่าอัปเดตอยู่นานมาก <laughs> ตั้งแต่พี่โก้ทำคลิปเกือบเกือบจะปีได้แล้วนะครับผมสองตัวนี้และไครอสตัวใหม่นะครับที่มันเข้ามาเนี่ยนะครับผมมีความสามารถอะไรกันแน่นะครับกระสุนโค้งจริงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> จริงๆเนี่ยกระสุนโค้งนะครับมันไม่เกี่ยวกับไครอสนะครับผมผมว่ามันน่าจะเกี่ยวกับคนที่แบบใช้โปรอะไรแบบนี้มากกว่านะครับเพราะว่าความสามารถของไครอสเนี่ยมันต่างกันนะครับมันเป็นความสามารถที่ทะลุจริงแต่ว่าไม่ได้ทะลุกำแพงนะครับผมหรือว่ากระสุนโค้งในอย่างใดนะครับมันเกี่ยวข้องกับ อี พี อีกแล้วสำหรับตัวละครนี้และที่สำคัญคือ skill เป็น skill แบบติดตัวนะครับซึ่งอาจจะมาพร้อมกับปืนใหม่ เอฟ จี แอล ยี่สิบสี่ ตัวนี้นะครับผมมานะซึ่งในเซิร์ฟทดสอบนะครับก็เปิดให้ทดสอบแล้วแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าจะเอาเข้า rank มาหรือเปล่าสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับ เอฟ จี แอล ยี่สิบสี่ ตัวนี้นะครับเป็นปืนที่บอกได้เลยว่าแปลกโคตรแปลกนะครับผมเออเป็นปืนที่โคตรแปลกอีกแล้วนะครับผมเหมือนเราให้อารมณ์เหมือนแบบปืนโล่เข้ามาตอนนี้แบบมีปืนโล่มีปืนอะไรเงี้ยเข้ามานะครับความสามารถของมันนะครับก็คือยิงตรงไหนเนี่ยมันจะแบบว่าไปติดกับกำแพงนะครับกระสุนไม่ติดแล้วก็มีไฟพ่นออกมานะครับผมนั่นคืออะไรนั่นคือแสดงว่าถ้าเรายิงไปแปะไอวอลคู่ต่อสู้นะครับมันจะติดไอวอลอยู่แล้วก็มีไฟออกมาเผาคู่ต่อสู้หลังไอวอลนั่นเองหรือว่าทะลุกำแพงนั่นเองนะครับอ่าถ้าศัตรูนะครับ อยู่อีกฝั่งของกำแพงถามว่าโดนไหมโดนนะครับเฮ้ยมีอยู่จริงแล้วนะครับไม่ได้มีแค่โปรเลยนะ <laughs> ตอนนี้การยิงทะลุกำแพงนะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปดูในเกมว่ามันใช้กระสุนอะไรกันนะครับผมมานะฮะเออเห็นป่ะยิงออกไปนะครับแต่ถ้าแบบจะยิงคนสดๆเงี้ยนะครับมันไปปักพื้นเนี่ยคือแบบมันเป็นกระสุนที่แบบว่าต้องไปติดกับวัตถุอ่ะพอยิงเห็นป่ะแล้วอีกฝั่งหนึ่งจะมีไฟพ่นออกมากว้างอยู่นะแบบเนี้ยโดน damage แน่นอนนะครับผมอ่านะแล้ววันนี้เดี๋ยวเราไปรีวิวตัวละครไครอสนะครับก่อนใครด้วย อย่างไวอย่างเวอร์อย่างไวนะครับมาโดดกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคช่วงนี้นี่แบบเล่นกับคอมนี่แบบโคตรเจอบอทเลยนะต้องบอกเลยว่าโคตรเจอบอทแล้วคนน้อยแล้วยังเจอบอทผมว่า <laughs> เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะลงมาตั้งแต่แบบกระโดดล่มลงมาเลยสังเกตไหมคือไม่ทันถึงพื้นคือแบบ อี พี บวกเลยสำหรับตัวนี้นะครับโอ้ยังสุดนะครับก็คือแบบ อี พี เพิ่มเลยตั้งแต่อยู่บนฟ้าตั้งแต่เราโดดเลยเอาง่ายๆพอเริ่มเกมปุ๊บก็ อี พี เพิ่มปั๊บเลยทันทีโอ้ถือว่าไวมากนะครับพอถึงพื้นนี่คือแบบ อี พี เกือบถึงร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าแบบ ตัวละครที่โกงใช้ได้เลยนะผมว่านะโอเคมาครับเดี๋ยวมันจะมีโกงกว่านั้นตรงที่แบบมันมีตัวเดียวแต่ว่าแบบความสามารถมันหลากหลายอ่ะสองความสามารถขึ้นไปนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับพอ อี พี มันเต็มนะครับสังเกตดีๆนะฮะ อี พี หลอดเนี่ยมันจะกลายเป็นสีม่วงแล้วแล้วแบบมีออร่ารอบตัวนะครับตอนนี้จริงนะเอาจริงๆอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราลองมายิงศัตรูกันดูหน่อยเรียบร้อยอ่าอาการมันเป็นยังไงนะครับสำหรับคนที่แบบว่าไม่ใส่เกราะนะครับผมหรือว่าแบบไม่กลางไอวงไอวออะไรนะครับผมมันไม่ทะลุนะครับผมบอกเลยไม่ทะลุอันนี้อันดับแรกเลยนะเห็นว่าพลังมันยังอยู่อยู่นะครับตอนนี้นะครับเป็นปลานแบบว่าสีม่วงๆอยู่เฮ้ยเหมือนแบบเป็นตัวโกงตัวบอสใน Free Fire อะตัวนี้อะไรประมาณนั้นตัวแบบตึงๆโหดๆนะ <laughs> โอเคไปครับเดี๋ยวเราไปกันต่อแล้ว ไอ้ skill สีม่วงเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับก็มันจะทำงาน ตอนที่มีเกราะนะครับผมอ่าตอนที่มีเกราะนะครับยิงใครปุ๊บเข้าไปตัวนี้แบบก็ตายไปแล้วนะก็ตายไปแล้วแต่แบบ skill ทำงานไหมนะครับก็ยังไม่เห็นแบบทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับมาดูครับต่อไปตัวนี้นะฮะถ้าเราโดนยิงขึ้นมานะครับ skill ของเรานะครับผม ก็เขาเรียกว่าอะไรอะหลอดสีม่วง อี พี ก็จะลดลงด้วยนะครับแต่ในขณะที่หลอดสีม่วงลดลงนะครับ skill ก็จะทำงานด้วยนะครับอ่า ยิงเกราะแตกเลยนะครับใครที่มีเกราะอยู่คือเกราะแตกเลยนะครับแต่ข้อเสียคือ อี พี หลอดสีม่วงจะลดลงเรื่อยๆนะครับแต่ข้อดีคือยิงทะลุเกราะเห็นป่ะเป็นลูกเกราะสีม่วงๆแตกอยู่เลยนะครับอือหืออย่างเวอร์นะครับถามว่าถ้าเราเพิ่ม อี พี ไป ความสามารถสีม่วงจะเพิ่มไหมเพิ่มนะครับเห็นว่าเอาง่ายๆคือแบบตัวนี้ถ้ายิ่งกินเห็ดยิ่งกินเห็ดเข้าไปนะครับยิ่งโหดนะครับเห็นว่าโอ้โหยิงทะลุเลยนะ โอ้หมวกแตกเสื้อแตกกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้ผมว่าโกงอยู่นะครับถ้าเอาไปใช้กับ เขาเรียกว่าอะไรอะตัวที่แบบเปิดก่อนได้เปรียบอะทัศยะอะไรแบบนี้นะครับเข้าไปชาร์จดอกแรกนี่คือแบบได้เต็มๆแล้วแบบเจาะก่อด้วยไงเออที่สำคัญนะครับโอเคหลังจากที่พลังสีม่วงหมดนะครับมันจะกลับมากลายเป็น อี พี สีนี้นะครับผมก็คือสีเหลืองธรรมดาสีเหลืองนี้ก็สามารถใช้ได้ปกติในการเขาเรียกว่าอะไรทดแทนเลือดนะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับและก็ต้องรอนะครับจนมันขึ้นเป็นสีม่วงอีกทีนะครับเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเก็บได้ปืน เอฟ จี แอล มาแล้วนี่นี่เห็นไหมสรุปนะครับปืน เอฟ จี แอล ยี่สิบสี่ ตัวนี้นะครับใช้กระสุน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นั่นเองนะครับอ่าหรือว่า กระสุนของปืนยิงระเบิดนั่นเองนะครับโอเคไปกันต่อนะครับผมถามว่าใช้เวลานานไหมในการฟื้นฟู อี พี พี่โก้ว่าไม่นานเลยนะครับแป๊บเดียวเร็วมากๆนะครับดูดิ เฮ้ยเมื่อกี้เพิ่งเข้าทีมไฟอะไรไปเพิ่งจะเสร็จนะครับผมอ่า อี พี ก็จะเต็มอีกแล้วนะ <laughs> สำหรับตัวนี้นี่คือแบบเลือดเต็มอยู่ตลอดนะครับโอ้แทบไม่ต้องรีเลือดแบบนี้นะฮะ เห็นป่ะ <coughs> ไปแล้วนะตอนนี้เต็มอีกแล้วนะครับพอเต็มมันจะแบบเหมือนเป็นซูเปอร์ไซย่าแปลงร่างเป็นสีม่วงมีออร่าอะไรออกมาแบบนี้นะครับแต่เมื่อเราโจมตีศัตรูนะครับหรือศัตรูโจมตีเรานะครับผมเห็นป่ะนะครับพลังสีม่วงนะครับก็จะลดลงทันทีนะครับอ่านะฮะแต่ถ้าเรายิงเรื่อยๆในช่วงที่แบบเป็นพลังสีม่วงตรงนี้อยู่นะครับผมก็จะเจาะเกาะเลยนะเจาะเกาะเลยแหละนะครับผมอ่าจนพลังสีม่วงหมดนั่นเองนะครับอันนี้คือความสามารถของตัวใหม่นะครับอ่าประมาณนี้เลยเห็นป่ะหมดอีกแล้วแล้วคือแบบมันมีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะต้องรอให้หมดแบบหมดจี๊ดเลยนะครับผมแล้วมันก็จะฟื้นใหม่นะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
Double zero. When it comes to the Garcias, I'm the good boy. Double.